ตอนนี้องค์การอนามัยโลกให้เฝ้าระวังนะคะในส่วนของสถานการณ์ของเจ้าโควิด สิบเก้า สองสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็น บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า ทางกระทรวงสาธารณสุขแจงเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ สี่ บี เอ ห้า ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเรื่องความรุนแรงที่มากขึ้นนะคะก็ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งวิตกกังวลประเทศไทยมีระบบเฝ้าระวังผู้ป่วยหนักและสายพันธุ์ย่อยต่อเนื่องนะคะยังย้ำว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันสู้กับเชื้อได้และแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นแต่ว่ายังต้องป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านได้บอกถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความทางสื่อโซเชียลนะคะว่าเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า มีความรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้า ห้า เท่าและมีอัตราเสียชีวิตสูงนะคะท่านบอกว่าข้อมูลดังกล่าวนี้ไม่มีหลักฐานแล้วก็แหล่งที่มาของข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะอย่าวิตกกังวลต่อข้อมูลนี้เชื้อทั้งนี้นะคะเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า ถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกจะจัดให้เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากว่าความสามารถในการแพร่เชื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วก็หลบภูมิคุ้มกันมากขึ้นแต่ว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอนะคะว่ามีความรุนแรงมากขึ้นสำหรับสถานการณ์ของทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะองค์การอนามัยโลกได้ให้ความเห็นนะคะว่าต้องเฝ้าระวัง บี เอ ห้า อย่างใกล้ชิดค่ะเนื่องจากว่าแอนติบอดีที่จะทำลายฤทธิ์ของเชื้อใช้ได้น้อยยารักษาตอบสนองก็น้อยลงด้วยนะคะแต่ยังสรุปไม่ได้ว่ามีความรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่ต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมหมอโอภาสบอกด้วยนะคะคุณผู้ฟังผู้ชมคะว่า สำหรับประเทศไทยมีระบบเฝ้าระวังสายพันธุ์นี้นะคะเราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้ยังพบ บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า ในกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศในสัดส่วนสูงกว่าผู้ติดเชื้อในประเทศแล้วก็จะมีการศึกษาในผู้ป่วยอาการหนักนะคะว่าสัมพันธ์กับสองสายพันธุ์นี้หรือไม่นะคะแล้วก็ช่วงนี้จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะ สามารถดำเนินชีวิตได้ใกล้เคียงปกติแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ก็ขอให้ยังคงมาตรการป้องกันตัวเองที่เหมาะสมเพื่อช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทุกสายพันธุ์นะคะนอกจากนี้การที่ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันสูงมากพอยังเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความจำเป็นเพราะว่าจะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อและป้องกันอาการรุนแรงได้ค่ะ